สวัสดีค่ะหญิงนุชมาแววนะคะ ซื้อรถกับหญิงนุชง่ายนิดเดียวชอบคันไหนหญิงนุชจัดให้นะคะ วันนี้ค่ะหญิงนุชมาพร้อมกระบะนะคะนาวาร่านะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรุ่นนะคะ เป็น เอ็น พี สามร้อย นั่นเองมาด้วยโฉมสีขาวล้อแม็กมาหล่อแบบนี้เลย ใครชอบบ้างคะ ใครชอบบ้างคะ กดติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ของนุชด้วยนะคะ มาค่ะหญิงนุชจะพาไปดูรอบๆและภายในกันค่ะ ค่ะแล้วรอบๆนะคะของนาวาร่าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาด้วยล้อแม็กรอๆแบบนี้นะคะ บันไดด้านข้างนะคะ บ่งบอกให้รู้ถึงรุ่นรถนะคะ ว่าเป็นตัวยกสูงนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น E ค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี สี่ ลูกสูบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะ สามารถรองรับได้ถึง สามพัน กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ คันนี้น่าใช้มากๆนะคะ เป็นรถมือเดียวด้วย สวยงามมากๆ เดี๋ยวหญิงนุชพาไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในนะคะเป็นสีครีมสว่างนะคะ สามารถทำให้ดูตัวรถนะคะ ดูสว่างแล้วก็น่าใช้มากๆนะคะ อืม มาด้วยเกียร์ธรรมดาถึง หก สปีดค่ะ มีช่องเก็บนะคะ ทั้งอุปกรณ์แล้วก็ที่วางแก้วน้ำใช้สอยได้อย่างมากมายเป็น Open Cab ด้วยค่ะ ทำให้นะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนะคะ แบบนี้ขึ้นลงได้ง่าย และก็จุดพิเศษของ เอ็ม พี สามร้อย โดยมีแอร์ด้านหลังนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะ เป็นเฉพาะรุ่นของเขาเลยละค่ะ สามารถนะคะรองรับนะคะ วี ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็ เอ็ม พี เอ็ม พี สาม นะคะ จุดเชื่อมต่อมี ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เลยทีเดียวค่ะ มาด้วยเลขไมล์แบบนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวจากกรุงเทพมหานครนะคะ บ่งบอกให้รู้ว่าเขาไม่เคยได้ อ่า ขึ้นคงขึ้นเขานะคะ แรงม้าเนี่ยแน่นมากๆสำหรับคันนี้นะคะ และบอกและบอกได้เลยว่าใครนะคะ ที่ชอบชอบคันนี้แล้วนะคะ ไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะ มาจัดกับนุชนะคะ ง่ายนิดเดียวเอกสารน้อยรู้ผลเครดิตภายใน สามสิบ นาทีค่ะ มาลองขับมาชมตัวรถกันก่อนได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าสำหรับทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะว่าทั้งสภาพตัวรถเนี่ยสีเดิมทั้งคัน เป็นรถมือเดียว โอ้ยน่าใช้สุดๆเลยค่ะ ยังไงนะคะ เข้ามาติดต่อนุชได้นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ ว่าไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะ รับเงินสดหรือไม่รับเงินสดเข้ามาค่ะ หญิงนุชจัดให้ฟรีดาวน์ค่ะ